ถ้ามาจากไอแซคผมพร้อมเชื่อเสมอ ผมปัตภี ยินดีได้รู้จักครับ
แล้วอย่างนี้เราจะสืบได้ไหมคะ ว่ารถคันนี้เป็นของใคร
เช็คได้ แต่รถคันนี้เป็นของบริษัท ไม่ใช่บุคคลธรรมดา
บริษัทอะไรเหรอคะ
พี ที พี Enterprise
สวัสดีค่ะท่าน ดิฉันนาตาชาจากไอแซคค่ะ
จากข้อมูลที่ผมได้จากทะเบียนรถ คนที่ขับรถไปรับไอ้เปลวในวันเกิดเหตุ ชื่อว่านายประเสริฐ เคยโดนคดีต้มตุ๋นก่อนที่จะมาเป็นคนขับรถให้กับบริษัท พี ที พี Enterprise เมื่อสองเดือนก่อน
ไอ้หมอเนี่ยจะทำให้เราสาวตัวไปถึงไอ้เปลว
แต่มันดันลาออกไปซะก่อน
เหมือนนกรู้
และที่อยู่ที่มันให้กับบริษัทก็เป็นที่อยู่ปลอม
รถบริษัทใหญ่ๆเนี่ย มักจะมีระบบติดตามเพื่อกันรถหาย แล้วก็บันทึกข้อมูลการใช้งาน รวมถึงกล้องวงจรปิดหน้ารถด้วย ถ้าเราสืบจากข้อมูลพวกนี้พอจะมีเบาะแสสาวถึงตัวมันได้ไหม
ฉลาด จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาตามตัวญาตินายประเสริฐด้วย
อืม ถ้าโง่เนี่ย ฉันก็ถูกนายจับตัวไปนานแล้ว
ผมอ่านรายงานของคุณทุกเดือนเลยนะ เพิ่งได้เจอตัวจริงวันนี้นะ คุณเขียนรายงานได้ดีมาก
ท่านอ่านตลอดเลยเหรอคะ
เชิญนั่งครับ ผมไม่ได้ให้เงินเพื่อเอาหน้า เอ็น จี โอ แต่ผมให้เงิน เพื่อให้สังคมเนี่ยเกิดความเป็นธรรม แต่ถ้าผมไม่อ่านรายงานเนี่ย ผมจะรู้ได้ยังไงว่าเงินของผมเอาไปใช้ได้อย่างถูกต้อง
รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ เราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
คุณไม่รีบไปไหนใช่ไหม
ค่ะ ทำไมเหรอคะ
จากเบาะแสที่พี่เคยผมบอกมา บ้านที่นายประเสริฐขับรถไปบ่อยสุด สันนิษฐานว่า เป็นบ้านที่เขาอยู่จริง
ที่ไหนเหรอคะ
กำลังเช็คให้แน่ใจอยู่ครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงน่าจะได้เรื่อง
ทำงานเร็วแบบนี้ ค่อยคุ้มค่าภาษีหน่อย
ถ้าสาวตัวมาได้เมื่อไหร่แล้วก็ จะล้างแค้นให้สอ
มันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ
ทำไมล่ะคะช่างใหญ่
มีอยู่สองประเด็น งานบวชของฉันเนี่ย มีคนไม่กี่คนที่รู้ และทุกคนก็ไว้ใจได้หมด แต่เปลวรู้ได้ยังไง
มันจับตาดูพวกเราอยู่ ถึงได้รู้การเคลื่อนไหว
ถ้าทำได้ขนาดนั้นนะ ก็ต้องมีกำลังคนที่ไม่น้อย
ข้อสอง ชาลิดาหลุดคดี ทั้งทั้งที่หลักฐานมัดแน่นขนาดนั้น แสดงว่าคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย ต้องใหญ่มาก
บัคกะบูอินเตอร์